น้องครับ อาจารย์ครับตอนนี้เขาก็ได้ขยับกล้องมาไกลเติบแล้วครับ ส่วนนกก็อยู่ห่มใหญ่ๆนะครับอยู่หม้องมืดๆดำๆกล้องอยู่ใกล้ครับเมื่อกี้มันมาแล้วมันเถียง มันตื่นกล้องครับ ถ้ามันเป็นโทรศัพท์นะมันบ่มีเขตใบไม้ บักหลิ่วลงเหยียบธรณีครับมื้อนี้ เบอร์หนึ่งของค่ายมื้อนี้บ่รู้สิหมานบ่หมาน เรียกแล้วครับเรียกแล้ว กำลังดึงครับ ดึงแล้วครับ ดึงแล้ว โอ้เสียงตัวนี้ดังม่วนครับใกล้ๆนี่ มาแล้วครับตัวหนึ่ง มีหนุนครับตัวนี้มีหนุน นกต่ออย่างครับมาดูสิลงมาลงครับรอชมครับ พี่น้อง ถือแล้วครับถือแล้ว เดี๋ยวให้เบิ้งครับ อู้นกกาเสียงงี้ครับตัวนี้ เลี้ยวจัดแล้วครับ ต่อดินต่อดิน เห็นดินต้นๆเดียวเพื่อน โอ้เสียดายพี่น้องไม่เห็นตอนคู่กัน ลงมาจากปลายใหม่ครับเพื่อน แป๊บเดียวเสร็จ บินแล้วครับบินแล้ว หมานครับหมานมันนี่หมาน ขึ้นนี้ผมเห็ดเอาเลยครับขึ้นเห็ดเอาเอง กระโจมผมก็เห็ดเอาเอง เท่ครับเท่ เอาเร็ว เบอร์หนึ่งของใครครับบักริ้วเมืองจันทร์ นี่ซะเลยครับโอ้งามครับซะเลย โอ้ติดสองขาเลยพี่น้อง เศร้าแผลวเลยครับ จะจื้อป่ะเนี่ย เจอของแท้ ดิวนอนเซ้ยเลยครับ เดี๋ยวเก็บนกกันครับ ปลดเอานกกันบากันหมานครับวันนี้หมาน รอชมมาไปสิได้บ่หมานแล้ววันนี้หมานแล้ว ลงเป็นง่วงเลยมึง แม่ม ของปันนี้มันสิใส่ได้ตีนี่ โอ้งานเขาเลยครับ ของครับของหลายแนว โอ้ ชั่วโมงหนึ่งปลดได้บ่เนาะนี่ มาติวครับ สบายเลย เดี๋ยวรอส้มครับสิได้อีกบ่ ไปครับพี่น้องครับหมานแล้ววันนี้หมานแล้ว หลิวบักหลิวมีเสียงนกปลาขันนี่ครับผมดีเอาไปนี่ก่อน รอส้มเสียได้จากตัว พี่น้องไม่แล้วพี่น้องจับอยู่ไกลเลยครับ บักหลิวกำลังดึงหลิวกำลังดึง ลงแล้วครับลงแล้ว อุ้ยบ่ลงครับบ่ลง ไปจับต้นไม้ครับไปจับต้นไม้ จับต้นนี้ รอลุ้นดูพี่น้องที่ลงมาลงครับ หัวแต่ปลดขึ้นแล้วเงี้ยครับเนี่ย คิวดึงยังโหดเลยครับตอนนี้ สมกับเป็นเบอร์หนึ่งของไข่ครับ พะเนียดได้กระโจมได้ครับตัวนี้ สรุปครับ อาจารย์พี่น้อง ทุกท่านอาจารย์ทุกท่าน ได้แต้มเดียวครับ กลิว วันนี้เอาโล่งดินครับวันนี้โล่งกระจม งามอยู่ครับ เสียงไง หมัน ใส่ไป วันนี้ ผมกลับมาฉีดยาครับวันนี้เลยบ่รู้ว่า มันมีนกลงหามันบูแต่ว่ามันเงียบผมก็เลยไปเอามาไว้ มันบ่ได้เฝ้าครับผมยัน เจ็บเป็นหมาเป็นหยังมาพอนี่มันสิคุบนกต่อครับ สอดตำตาครับ สอดตำตาแล้วก็แยก มันเป็นแยกเป็นงามไหมครับขึ้นเทิงความลงไตความ จังไดกะ อาจารย์ท่านใดเขามาชมคลิปนี้แล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหนุ่มอั๋นพาเลาะนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งอีก แต้มเดียวครับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกมาเฮ็ดงานพร้อมเอานกมานำ กับบักริว จะได้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ